โอ้ยซองให้เอาไป
ให้เลยเหรอ อันนี้ผมหยิบเหรอ ผมจะหยิบอันนี้
แจกซองเอาเร็วเปิดเลย เปิดเลย
คืออะไรเนี่ย
ดูไปก่อนเร็ว ได้เลย
บีกัน ไม่ใช่แล้วมั้ง
โทษนะ โชคดี
และอะไรเนี่ยช้อนเนี่ย
ไปแล้วหนึ่ง
ติดได้ปะ
พี่มันเริ่มมา
เชี่ยมันเริ่มหนาแล้ว
โอ้ย
อันนี้คือแม็กที่บอก โอ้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 ย
เหี้ยเข้าเลย
โอ้
เชี่ยนึกว่าเอกสาร
ย โอ้ยอย่าเพิ่งไปยุ่งกับผมโอ้ยงัดงัดงัดเองก็ได้วะ
นี่เข้าแบบกระดาษเลยอะไป
โอ้ เอาน้ำว่างไปเนี่ย น้ำหวาน
โชว์อีกเร็ว
โอ้ต้องกินใช่ไหมเนี่ย
มันดูไม่น่าเผ็ดอ่ะ
รู้สึกไงครับ รู้สึกไงกระจอก
เฮ้ย
กาก โดนพริก
น่าเสียเลยที่โดน
โดนพริกดูเราโดนขาเป็นรูหมดแล้วเฮียโดนพริกโจกินไปกำๆก็ได้
โอ้โหไม่เผ็ดเลยเหรอ
เดี๋ยว ลองปิดคลิปดู
เฮ้ยแล้วจอก
อุ้ย
เรือมาแล้ว
คลิปนี้ยอมยอมเฮียเข้าไปก่อน เดี๋ยวเจอกัน
เจอแบบว่าทำอะไรต่อยเขาเหรอ
อืมไม่ก็เจอกันก็ทักทายเหมือนเดิมอะไรอะ.